ขณะนี้ข่าวลือเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ จาก ฮอนด้ากำลังแพร่กระจายไปทั่วทั้งโลกออนไลน์ และวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนั่นก็คือ Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี่อาจจะเป็นอัปเดตครั้งสำคัญที่ทุกคนกำลังรอคอย แม้ว่า ฮอนด้า จะยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่จากข้อมูลล่าสุด และข่าวลือที่เชื่อถือได้เราก็พอจะรวบรวมภาพรวมของเจ้าพาหนะคันนี้ได้บ้างรุ่นใหม่นี้ดูเหมือนจะได้รับการอัปเกรดทั้งในแง่ของดีไซน์และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นการอัปเดตที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคปัจจุบันเป็นอย่างดี เริ่มจากด้านหน้าซึ่งมีการออกแบบใหม่หมดดูทันสมัย และเฉียบคมมากขึ้นด้วยไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างสูง และช่วยประหยัดพลังงานควบคู่ไปกับสัญญาณไฟเลี้ยว ที่อาจจะมาในรูปแบบเดียวกันด้านท้าย ก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับด้านหน้าสร้างความสมดุลและสปอร์ตมากขึ้น ส่วนแผงหน้าปัดคาดว่าจะยังคงเป็นแบบแอนะล็อกที่มาพร้อมกับหน้าจอดิจิทัลขนาดเล็ก ที่แสดงข้อมูลที่สำคัญต่างๆ การออกแบบนี้น่าจะทำให้การอ่านข้อมูลเป็นไปอย่างรวดเร็ว และแม่นยำแม้ขณะขับขี่ หัวใจสำคัญอย่างเครื่องยนต์ยังคงเป็นความน่าเชื่อถือของซีรีส์เวฟแต่คาดว่าจะมีการปรับแต่ง เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานยูโร ห้า ที่เข้มงวดมากขึ้น ซึ่งหมายถึงเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซี เอส พี จะยังมีประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ แต่ให้การเผาไหม้ที่สะอาด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ในส่วนของระบบสตาร์ทก็คาดว่าจะยังคงใช้ทั้งระบบสตาร์เตอร์และคิกสตาร์ทเพื่อความมั่นใจในการใช้งานในทุกสถานการณ์ความน่าเชื่อถือคือสิ่งที่เวฟมอบให้ผู้ใช้มาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับการเพิ่มเติมของฟีเจอร์ความปลอดภัยใหม่ๆ ซึ่งอาจรวมถึงระบบป้องกันการล็อกล้อหรือ เอ บี เอส ในรุ่นท็อป ซึ่งจะเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับรถจักรยานยนต์ครอบจักรวาล การอัปเดตครั้งนี้ยังรวมถึงสีสันใหม่ๆ ที่ทันสมัยและโดดเด่นเพื่อให้ผู้ใช้สามารถเลือกแสดงความเป็นตัวตนได้ดียิ่งขึ้น ฮอนด้า มักจะนำเสนอสีสันที่ตรงกับเทรนด์อยู่เสมอ การเปิดตัวคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับตลาดโลก และน่าจะตามมาด้วยในประเทศไทย Shortly after ราคาก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิด แน่นอนว่านี่คือการอัปเดตที่หลายคนตั้งตารอคอย เพราะเวฟคือตำนานของรถจักรยานยนต์ใช้งานที่สมบูรณ์แบบ การผสมผสานระหว่างความทนทานประหยัด และเทคโนโลยีใหม่ๆ จะทำให้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้เป็นที่ต้องการอย่างสูง ถึงแม้ว่าทุกอย่างยังไม่เป็นทางการและอยู่ระหว่างการรอการยืนยันจาก ฮอนด้า แต่มันก็ Google ที่จะทำให้เราตื่นเต้นแล้ว การอัปเดตครั้งนี้ดูมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในภูมิภาค เวฟรุ่นใหม่ Promises to ยกระดับมาตรฐานของรถ underbone อีกครั้งด้วยการออกแบบที่ทันสมัย และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าพร้อมรักษาจุดแข็งในเรื่องความประหยัด และความทนทานที่ทุกคนรู้จัก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อรับข่าวสารอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับ Honda Wave หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ไอ สองพันยี่สิบหก และรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่น ๆ เราจะนำข้อมูลมาอัปเดตให้คุณทราบเป็นอย่างแรก